แล้วโอ้โห
นิมนต์มา
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จับตัว14 วันครบแล้วค่ะวันนี้
ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
มาเล่าเอง
เขาก็อยากมาใกล้นะแต่เขารู้ว่าเขากักตัวก็เดิน
เมื่อวานนี้ราชินีมาจับท้องรุนแล้วก็บอกว่าสุขภาพแข็งแรงนะ
โอ้โหอย่างนั้นเชียวเหรอ
มีแม่มารคนเดียวมา
ก็คือพระนี่
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่แหละค่ะจะได้หายใจสะดวก
ฮะ
ให้มันลงจากจมูก
ไปไหน
ไม่ใช่ค่ะ
ท่านจับแกนกลางจับแกนกลางมันจะแข็ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แข็งค่ะ จับแกนกลางแข็งมันได้สันจมูก มันจะอยู่กับสันจมูกค่ะโอเค
มันงอได้
โอ้โหสาไปแต่เช้า
บีบแต่เด็กมันวิ่งมาแน่ว่า
มาแล้ว
แล้วไม่ต้องบีบก็มาแล้วนี่
รู้แล้วก็ส่งไลน์กันแล้ว
ปูมา
ไม่ใช่หลวงปู่มาหลวงปู่พ่อ
ขับรถนี่นะ
โอ้โห ได้แว่นตากันมาคนละโอ้โหเท่ซะไม่มีอ่ะ โอ้โหเว้ย โอ้โห โอ้โหใครไปหาไม่ก็ยังพอเหมาะด้วยนะเนี่ย เหรอ โอ้โหยังพอเหมาะเลยแว่นตา
หนูก็มีแต่หนูไม่เอา
เหรอโอ้โห
ประกบหลวงปู่เนี่ยบริการ
เจ๋งเลย
แน่ ทำหน้าตอนหลวงปู่ด้วย
โอ้โห อย่างนี้ด้วยเหรอ
เก๊กหล่อเก๊กหล่อนี่
น้องบอกว่าน้องเป็นตำรวจ
เหรอ ต้องเดินยัง เกาหลี
สู้ทหารเกาหลีไม่ได้
ทหารเกาหลี
เตะเท้าสูงมากเลย
เกือบเท้ามือเกือบถึงมือ
เราเตะไม่ขึ้น
ผู้ชายนะโอ้โห
เท้าพร้อมกันด้วย
มีดอกด้วย
สวยนะ
ยังไม่บานนะ ยังไม่บาน ยังมันคงบาน
แดงดีจัง
หมากเหลืองหมากแดง
หมากแดง
นี่บริการ นี่ นี่เห็นบริการเปล่า นี่ ไหนป้าดิ
บริการใส่แว่นตาดำด้วยนะ
ตกลงวันนี้ใครจะอุ้มแค่วันนี้
เดี๋ยวหมดแรง
นี่มือปืนซ้ายขวาเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวรู้
จะมีใครอุ้มมัน
คนหนึ่งเดินหน้าคนหนึ่งเดินหลัง
ใส่แว่นแล้วรู้สึกว่ามีกำลังเดิน
แว่นตาดำแว่นตาดำทำให้มีเรากำลัง
เราดูตำราแล้วพลิกไปถึงหน้าสุดท้าย ในหน้าสุดท้ายนั้นเขาบอกอนาคตยังไงจะไม่บอกจะทำยังไง เวลา มันก็ปิดตำราปิดตำราแล้วไม่รู้จะทำอะไร สุดท้ายก็ต้องเปิดหน้าแรกใหม่
แว่นตาดำฟ้าแจ้งจากปาก
ตอนนี้จะไม่ล้มเพราะว่าบล็อก
ตั้งขึ้นมา
ปูนเกาะเขาเอาปูนฉาบเกาะแล้ว เกาะแล้ว ล้มลงต้องแผงเลย มันไม่เอ็นมันแข็งไม่ล้มหรอก
พอปูนใส่ล้มทั้งแผงเลยทีนี้ ตอนนั้นไม่ได้เอาปูนใส่ล้ม
ใช่ฝีมือพวกเราเดี๋ยวคนพวกขับรถไม่ต้องห่วงแค่นี้ไม่ขนาล้อหรอก
นี่จับมือกันเดินข้ามมาจับมือหลวงปู่ จับมือหลวงปู่ นี่หลวงปู่มีบริการดไปจับหลวงปู่ จับ
นู่นจะบัวกับชุมเดินมานู่นเลยมาถึง กว่าจะถึง
โอ้โห อยู่ตั้งไกลนะ
ยายบัวยายบัว พอดีรอน้องแม่น้องคุณด้วย
ไหนแม่น้องพุย
แม่น้องคุณกำลัง
โอ้เมื่อวานไปทั้งวันเนาะหมดแรงแล้ว
หมดแรง
โอ้โหพระราชินี สุขภาพแข็งแรงดีนะเร็วอย่างนั้นเชียว
อ๋อมาจับท้อง
โอ้ไม่ดังไม่ดัง
แหมตายตาดำด้วย
น้องเพลงก็ไม่
อยู่เป็นอยู่เป็น
ทำยังไงไหนหล่อทำไงไปถ่ายรูปน้ำท่าหล่อ
อยู่เป็นอยู่เป็น
โมทำท่าหล่อที่ไปถ่ายรูปทำไงมือทำไงอ่ะ
นี่
3 นิ้วเหมือนกันนะ
3 นิ้วสวย
เต็มมาแล้วเต็ม
นี่3 นิ้วถูกแล้วนี่ถูกแล้วนี่แล้วถูกแล้วไง
โอ้เก่ง
นี่คนเขาถูกแล้ว นะ คันโจว มาแล้วโอ้โห โอ้โห
ได้สัมภาษณ์หน่อย สุขภาพดีเหรอ นั่งไม่ไหวแล้วมั้ง
นางฟ้าออกมาใส่บาตรเนี่ยตอนเช้าออกมาใส่บาตรนะบ้าน
พระราชินีอวยพรเนี่ย สุขภาพแข็งแรง
สมาชิกให้ครบ
น้ำเข้านะเนี่ย
สมาชิกมาให้
จับต้องให้ค่ะ แล้วก็ถามว่ากี่เดือนแล้วคะ ลุงก็บอกว่า7 เดือนแล้วค่ะแล้วท่านก็ลูบให้แล้วท่านก็บอกว่าแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วตอนจะไปก็ยังไม่ไปอีกก็ลูบอีกว่าขอบใจมากนะ
เด็กคนนี้
เด็กคนนี้พระราชินีจับ
คะ ใส่ชุดสีเหลืองค่ะที่น้อยตัดให้ ลุงไม้ล่มก็ได้พูดกับในหลวงด้วยค่ะ บอกว่าไม้ล่มลุงจาก Santi Asoke รักสถาบัน
เขาไปลงแล้วเนี่ยผักกินดีเนี่ยเขาไปทำอะไรแล้วเนี่ย
โอ้ผักเบี้ยใหญ่
ป้าดาวนาอะไรใครต่อใครก็ได้จับมือพระราชินีค่ะ
โอ้โห
อภัยภูเบศรครับ
แต่เขารู้ท่านรู้ท่านรู้ ท่านรู้จักพวกอโศกท่านรู้ ท่านรู้
ได้ใจพวกอโศกเยอะเลย
ท่านรู้ท่านรู้ว่าท่านจะได้โอกาสท่านก็บอกโอ้โห มันต้องแสดง ได้โอกาส
ท่านเหมือนกับอยากฟังเสียงประชาชนจริงๆคือประชาชนคนไหนจะพูดอะไรท่านก็จะเงี่ยหูลงมาฟังนะคะทั้งในหลวงแล้วก็พระราชินีวันนี้
มันไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วมันอยู่ในป่า
แล้วก็นั่นแหละลุงก็ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับอโศกอยู่แต่หลวงพ่อวิน บอกว่า เราไปเหมือนประชาชนทั่วไปดีกว่า ประชาชนหลายคนก็อยากบอกว่าในหลวงสู้ๆในหลวงสู้ๆแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าทรงพระเจริญ3 ครั้งแล้วก็ในหลวงสู้ๆก็ได้ แต่สุดท้ายก็เลยไม่มีใครกล้าพูดว่าในหลวงสู้ๆก็เลยมีแต่ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
อะไรล่ะ
หนูไม่รู้ครับ
ทำไม
หนูไม่รู้
ทำไม
ไม่รู้ก็เลยโดนขัง
หนูไม่รู้โดนจับ
อ๋อไปดูหนู หนูนะไม่รู้นะต้องดูนกที่นกรู้ดี นกรู้ ถ้าหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อนี่จากโซเล
โอ้ต้องไปปล่อยฝั่งโน้นเลย
ครับมาอยู่ครับ
โอ้บนฝั่งโน้นมาอีก
ครับ
ว่ายน้ำเป็นเหรอ
เห็นว่าท่านขุนศึกท่านดวนดีว่าเขาว่ายมาได้ว่างั้น
โอ้โหทำไมทำเครื่องหมายไว้เหรอ
ก็ไม่เขาว่างั้นนะครับว่าว่ายมาได้ เขามันว่ายเก่งว่างั้นท่าน
เขาว่าไม่ใช่หรอก
ก็ท่านโดนนี้กับท่านขุนศึกอ่ะ พอเลยผมก็เลยอาสาไปปล่อยข้างนอกซะ
ไปปล่อยดินั่งเรือไปฝั่งโน้นไปปล่อยฝั่งโน้น
ไม่ได้ครับ
ไม่มา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับท่านขุนศึกกับท่านดวนดีว่างั้นอ่ะ
มันไม่มาหรอก
อะไรมันจะรักที่นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ ยอมตายเลย
ครับผมก็เลยว่าอย่างนั้นก็ต้องจำเป็นต้องเอา ไปปล่อยที่
โน้นไปปล่อยกรุงเทพ
ขึ้นรถกลับมา
ไปปล่อยกรุงเทพมันไกลมาไม่ได้
เอาไปลืมแบบเกือบตายครับอ่อนเลย แม่เลยอ่ะ ใช่ครับ
แสดงว่าขังไว้นะ
อะไรนะเคยมีอะไรที่ เด็ก เลี้ยงควาย จับเที่ยแล้วก็
ขังไว้7 วัน
ขังลืมปล่อยให้มันอดอาหาร7 วัน เกิดมาเลยต้องพากันอดข้าว
พอไปขังเฮียนี่เองเนาะวิบากเกิดมาต้องอดข้าว
ออกมาบวชอะไรไม่มีประวัติออกมาบวชเป็นพระไปนั่งอยู่ในถ้ำ อยู่ดีๆหินก็มาปิดปากถ้ำ ต้องอดอาหารกันต่ออยู่
โอ้
ครบ7 วันถ้ำหินมันก็กลิ้งออกเฉยๆเลย
โอ้เข้าท่าเนาะ
ฝากไปขังแก้วไว้
โอ้โหวิมานใครเนี่ย
ย้ายที่มา
อ้อมไว้
ย้ายที่
โอ้เอาผ้าเพิ่มมาอ้อมไว้ซะดีเลย
วิมานของนั่น ข้าฟ้า
โอ้เรือหลายลำให้อยู่
โอ้ต้นไผ่เรานี่อีกหน่อยเนี่ยเก็บหนอ กันกินขายไม่หวาดไม่ไหวเหมือนลุกเหมือนบะหงนะ อีกหน่อยเหมือนบะหงเลยเนี่ย โอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ยไผ่กอไผ่ อีกหน่อยนี่เก็บกันยิ่งทางโน้นนะท่านคำจริงต่อไปทางโน้นอีกจังไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
ปีที่แล้วน้ำท่วมมันตายไปเยอะ
ทำไมเขาบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่มี หน่อไม้
มีนอนี่ในกอไผ่อะ มีไม่มีอะไรในกอไผ่มีนอ ในกอไผ่มีนอไผ่
นอ
หน่อไม้ ที่หน่อไผ่ไม่เรียกหน่อไผ่นะเรียกหน่อไม้
ทำไมเรียกหน่อ
ที่ ต้นไผ่ลำไผ่เรียกว่าไผ่ ต้นไผ่ลำไผ่แต่เวลาหน่อเรียกหน่อไม้เอ๊ะ ทำไมไม่เรียกหน่อไผ่อ่ะ
หน่อไผ่เนาะ
อันนี้ค่ะที่ว่ามาลูบท้องลุน ที่กูส่งให้ดู ที่ท่านลูบท้องลุน
อ๋อ
ไม่เห็น อ๋อลืม
นี่ไงลุน นี่ไง โอ้
ได้ลูบท้องด้วย
เนี่ยเอารูปนี้ไว้ให้เจ้าปุนมันออกมาดูว่า เธอเนี่ยมาพระราชินีอวยพรนะ
เดี๋ยวแค่บอกเล่าข่าวอโศกนี่ก็
รุ่นนี้ดวงของถูกคนใหญ่คนโตตลอดเวลา
โรคไรดาราตลอดเวลา นายกนี่เฉยเลย ในรุ่นเยาวรุ่นเนี่ย
คือเด่นกับเพื่อนเลยนะไฟ
<laughs>
แม่มาร มีแม่มารคนเดียวมั้ง
ไม่น่าจะมีใครไป อันนี้มันแปลกมากนะ
กล้ามากนะดีคนนึงผู้ชาย เก่งมากกล้ามากแข็งแรงแข็งแรง
อันนี้มารมากมาก ของมาร
ให้ใช้เฉพาะมือถือนะคะพวกกล้องใหญ่
อย่าลาบมาทำปุ๋ย
เข้ามาเลยเอามาเลยมาเยอะมาทำปุ๋ยอ่ะอย่าไปเดินเหยียบหนามมันแล้วกัน
มาเคาน์เจอร์
มาคัลเจอร์ฝังเข้าไปเลยใต้ดิน อย่าให้ แหลมแหลมมันปลายหนามมันโผล่ขึ้นมาแล้วกัน
นี่ผมมาเยอะเลยเนี่ย
เนี่ยกองใหญ่ หมดแล้วหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว
ไม่สู้ สู้ไหมคะสู้ยกสองนิ้วโอ้ยใส่แว่นตาด้วยนะ
บริการ
นี่ victory
รู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้ว
โอ้โหนี่โกยนี่ขึ้นมากัน โอ้กองพเนินเลยเว้ย
ขนม
ก้าตรงจ้ะ
นางขนมออก
โอ้โห เนี่ยรื้อสนมขึ้นมาเนี่ย ของดีเลยนะเนี่ยปุ๋ยอย่างชั้นหนึ่งเลย
ที่งามก็เพราะพวกนี้แหละ
ฮิวมัสทั้งนั้นเลย
ใส่ตรงไหนก็
ฮิวมัส เนี่ยโกยเป็นปุ๋ยไปเลยไปใส่เลยเนี่ย ชั้นหนึ่งเลย นี่หมักไว้ว่าหมักไว้ก็เป็นกองปุ๋ย
แต่ทำแพรก็ดีนะ เอาไม้ไผ่วาง ก็ปลูกของบนนั้นน่าจะดีนะ
เราก็ทำมาแล้วปลูกโอ้โหแต่ก่อนนี่ปลูกเผือกปลูกมะระ กินบนแพ มะระก็ลูกสวยเลยนะ
ทำไมหลบทำไมอ่ะ
<laughs>
มาเห็นแล้วหลบทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ โอ้ทำไมกล้วยไม่ขึ้นน่ะ
ปลูกใหม่อยู่ครับปลูกใหม่อยู่ครับ
มันยังหนาวหนาวอยู่ อันนี้ไม่มีใครเก็บไปกิน
นี่หอยยำยางอยู่นี่
<laughs> ของเหลือเฟือ ลูกอะไรเนี่ยพวกนี้ลูกเหลือเฟือ ลูกเหลือเฟือลูกเหลือเกิน เนี่ยพวกลูกเหลือเกิน
ดูตรงนั้นไม่ได้เลยนะ ติดดินเลยอะ
<laughs> เหลือเกินโอ้โหมันเหลือเกินเหลือเฟือเหลือเกิน
ก็มีสาบเสือที่เรานี่
มี สาบเสืออยู่ที่มุมไหนอ่ะเราไม่ได้จำมีสาบเสือที่ในบ้านลาดนี่ มีสาบเสือทางด้านหลังทางด้านโน้นสาบเสือ
มันมักจะเกิดหมู่บ้านที่ล้าง
อีสานเรียกต้นบันห้าง อีสานเรียกต้นบันห้าง บ้านต้นบันห้าง บ้านร้างๆเนี่ยมันจะขึ้น สาบเสือเนี่ย
อ๋อนี่
อีสานเลยเรียกต้นบันห้าง
หมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้วถอยหลังแล้วอ่ะ
ถอดแว่นแล้วหมดแรง
ไม่เพราะว่าแว่นบางทีมันทำให้สายตามันนั่นน่ะมันไปไม่ได้
กันเมื่อยตา
เมื่อยตาใช่เมื่อยตา
เพราะว่ามันทะลุออกไม่ได้
วันนี้ขึ้นไปฟังเทศน์ดินแลนด์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อ้าวถอยหลบฟ้าบอกกั้นมาแล้วใครใหญ่ใครใหญ่ โอ้โห พระเจ้าจอร์แดน ตัวเองอะตัวเองเตี้ยว่ารถใหญ่ ตัวเองตัวน้อยตัวเล็กก็ว่าเขามันใหญ่ ฮะ
สะพานดูปลากำลังสวยแล้ว มีดาวในร้อยด้วยนะ มีต้นดาวในร้อยด้วย
ดาวในร้อย ประทัด
ใครมาปลูกมาเป็น ไม่ได้มาปลูกเหรอ
ย่าเล็กย่าเล็ก
ย่าสมบัติ
ย่าเล็ก
มาช่วยเขาปลูกอันนี้ล้อเล็กหรือล้อไม่รู้ว่าใครปลูกได้ยังไง ย่าน้องกลุ่ม ล้อเล็กนะ
ดอกเทียน
ดอกเทียนใช่ดอกเทียน
ต้นดาวในร้อยที่มันดาวในร้อยเนี่ยริมนี้ริมสุดจะดอกเลย
อ๋อไอ้ต้น ไอ้
ม่วงอ่ะ
มันดาวดอกมัน
เถาวัลย์
อ๋อใช่ใช่
เหมือนกับดาวในร้อยเลยอ่ะ
ใช่ดาวน้อยดาวแดง
เหมือนดาวที่ติดปาก
ต้นดาวแดง
ไม่ใช่ดาวคอมมิวนิสต์เหรอ
อ๋อต้นป้าเต็มเหรอต้นดาวแดง
ไม่ดาวในร้อยค่ะ
เออเนี่ยต้นคอมมิวนิสต์
ดาวแดงน้อยก็ดาวสีทอง
ใช่เหรอ ชื่อจริง
เขามีดาวเงินดาวทอง
ดาวแดง
ดาวแดงก็ต้อง
นี่ก็ขาวสวยเนี่ย นี่ขาวสวยเนี่ย
ต้อยติ่งขาวเนี่ย
ต้อยติ่งต้อยติ่งเทพ
ไม่ติ่งขาว
อย่างนั้น
เคยเห็นแต่ต้อยติ่งสีม่วง
แดงนี่เหรอ ร้อยเหรอ
นี่ ริมสุดเลย
ดาวร้อยนะ
เพราะดอกเขาเนี่ยบานออกมามัน
โอ้นั่นน่ะกองเชียงเก้งเนี่ยนะ รถดี
ง่ายมันมากับดิน มากับดินก็มามันเม็ด
วิธีจอดเขาไง
แต่ถ้าจะเอาต้นมาปลูกนี่ก็ยาก
มาถึงก็โยน แล้วก็รีบ
ไม่จอดอย่างเงี้ยไม่ล้มนะ จอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจอดอย่างเงี้ยเราล้มนะจอดอย่างงี้ไม่ล้มไม่ล้ม
ฉลาดจริงๆเด็กพวกนี้ รู้ว่าลมแรงเดี๋ยวล้ม
จอดอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ล้มรถเราไม่ล้มถ้าจอดอย่างนี้เราล้มอ่ะ
ย่าเล็ก
สาธุสาธุ
แต่อูต้องพิจารณาตัวเองนะเด็กไม่ยอมชูมือด้วย
ตา เขาเรียกปู่อุดนี่โอเค ตาไม่จุดให้ พ่อตานี่เจ้าปู่เอาไปหมดแล้ว ตาภูไปแล้ว
ครับผม
ไปเชียงราย นั่นเลยใครๆก็ปู่หมดเลย
โน่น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 ทางโน้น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 โน่น กราบยาวเลยกราบไกลเลย
บ้านพัก บ้านพัก
เกี่ยวอ่ะ
ยังไม่รู้
เหยียบเท้า
อะไรอ่ะ
เดือนนี่
เดือน
ขบวนอย่างนี้พ่อท่านทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันที่เดินมาก็เจอก็อย่างนี้เหมือนกันนะทุกวันก็ตามออกมาอย่างนี้ทุกวันนะ
ขายกาแฟนี่เอง
เนี่ย
หลวงปู่มาแล้วเด็กๆมันจะร้อง
ตอนที่จริงไม่รู้ แกอย่างนี้เขียวมาก
ฝนตก
เรียก
ตกแล้วอ่ะ
พอดีเลย พอดี
ของแพงมีหรือเปล่าของแพงอ่ะ
ไอ้นี่แล้วนี่เขาสุกหมดแล้ว โอ้ นี่ โอ้ มาบักอื้อ หนึ่งบักอื้อ
ข้าวเหนียวน้อย
ทวนทวนเลยไอทวนทวนเลย อะไร
ขิง ขิงครับก็ต้มเอาน้ำ
โอ้ ตัวมันน้ำมันเด้อ
ค่ะต้มเอาน้ำ
เกลือเผา
กินกับพริกน้ำพริกมะเขือ
เกลือเผา
อีน้ำ
ไปล้างมืออยู่แล้วไปจับเลย
ใช่ในพระข้าวเหรอ
ก็ไปเอามาข้าวอ่อนกินดีค่ะ
มีให้เลือกหลายชนิดเลยนะ เนียนมะเขือเนี่ย
ไปซื้ออะไร
โอ้โหเนี่ยดูสิเนี่ย ปอกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเนี่ย
ข้างล่างก็มี
โอ้โหข้างล่างก็มีข้างบนก็มีโอ้โห ข้างบนอีกโอ้โห แล้วจะกินหมดแล้วเนี่ย
คนเขาการเตรียมงานเจแล้ว
โอ้โห
บอกแล้วนะครับว่าอาการเหล่านี้นั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนและเพื่อเป็นการอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจไปพร้อมกับเรานะครับผมอธิบายด้วยภาพคอมพิวเตอร์
เป็นใบยังแน่เนี่ย
เป็นการทำงานของข้อเข่าของเราในแต่ละวันครับคุณผู้ชมในทุกวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ
กินจริงๆนะแม่คนเราเนี่ย
คนนั้นกระโดดหรือใช้งานหนักๆเนี่ยเจ้าน้ำตรงที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันก็จะ
กินจริงๆ
แก่นอนุสัยนี่ก็คือแก่นอนุสัยนี่ก็หมายถึงเจโตใช่ไหมแต่ถ้าปัญญา
นี่ เอาคนคนคนเดี๋ยวไหม คนคนคนเดี๋ยวไหม มีทั้งทอดทั้งคั่วทั้งผัด
ก็พูดว่าเศรษฐกิจดีเพราะว่าประชาชน
คุยการเมืองกันมา
ผัดแบบไม่มีไฟ
ทำไมนี่ทอดถั่วงอกทอดถั่วงอกด้วยเหรอ
ค่ะถั่วงอกมันดำแล้วมันไม่มีใครใช้
โอ้โห
ก็เลยไม่มีใครรู้เลยจะทอดอะไรให้กิน
โอ้โห สารพัด โอ้
พ่อครัวไม่ยอมดีทำชั่วก็เป็นของเลยต้องมาดัดแปลงเป็นอย่างอื่นทอดอะไรให้ก็ไม่รู้แต่ละวัน หมดทุกอย่าง ทำยังไงก็หมดทุกอย่าง
แกงทุกวันนี้แกงอะไรเนี่ย7 พลังหรือ9 พลัง
<laughs>
เดินไหวคล่องมากเก่งมากเลยวันนี้
<laughs>
และจะบอกให้นะบัตรข้าราชการแม้จะเป็นข้าราชการจะบำนาญไม่บำนาญก็แต่ ทุกวันนี้สิทธิการรักษา ประกันสังคมสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เพราะอะไร ข้าราชการเนี่ยนะ เวลาคุณใช้สิทธิข้าราชการ คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายนะ ถ้ากระเป๋าคุณไม่มีคุณก็ไปยืมคนอื่นนะ มันไม่ใช่ว่าคุณใช้สิทธิข้าราชการแล้วเนี่ย
อ๋อหมดไปครึ่งขาดแล้วอ่ะ
คุณจะไม่ต้องจ่ายมันไม่ใช่คุณต้องหาเงินทดลองจ่ายไปก่อนค่ายาจะเท่าไหร่ก็ช่าง
นุ่มๆน้ำ
แล้ว โรงแรมก็ชอบด้วย เพราะอะไรเขาซัดเต็มที่เลย ซัดราคาแพงสุดเลย
อันนี้โทรไปถ่าย
แล้วเขาจะเบิก
โอ้โดนหมดเลย โดนเฉือนหมดเลย
โอ้โห สว่างล่าเลยเว้ย
โล่งเลย
ระหว่างรอเงินเนี่ย รอเงินออกต้องดิ้นรนเราเองนะ อันนี้พอใช้